อะไรนะครับ
เห็นบอกว่าคิดถึงเก้าอี้ก็วันนี้มาเที่ยวไม่ใช่เหรอก็เลย บอกว่าเดี๋ยวก็ได้เจอแล้วเก้าอี้นั่นน่ะ
เก้าอี้ตัวนั้นเจออีกทีก็วันรายงานตัวนู่นนะครับ
อีกนานเหรอคะ
เพราะว่าเก้าอี้มันอยู่ต่างจังหวัด
เก้าอี้หันษาเหรอ
ไม่ได้อยู่ที่ทำงานื
อ ม อ๋อ
เวสเกอร์เวสเกอร์
วายน้องด้านหลัง น้องปื๊ด
แล้วจาน <coughs> รักคุณซิตี้ซะด้วย
มุมฉลับน่าจะเยอะอยู่
เนี่ย เหมือน ให้เอา map ใช่ให้เอา map นี้มา ให้เองแหละ
<laughs>
ดันฟ้า พอตกเปิดนะ
เออ เปิดฝั่งบ้านและสวนค่ะด่านฟ้าใช่ ซึ่ง killer อยู่ปีกนี้ค่ะแต่ไฮยังไม่เห็นตัว
พี่ก็เจอผม
เจอที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ข้างล่างวิ่งมากลางแบบ
โอ้ห้องน้ำค่ะ
เออโดน
โอ้ อุ้มอยู่ไหนอะ
ไม่ทันครับใกล้หูเกิน โอ้
โอ้ไทยไม่เห็นไทยไม่เห็นคนขึ้นฮุก
เจอ
ไม่เจอไฮค่ะ
เขาน่าจะมาเครื่องที่ระเบิด
ผมหา ผมหา killer ไม่เจอขอร้องเลย
คุณเชสโดนแขวนอยู่ที่ไหนคะไฮไม่เห็นออร่าฮุก
เออกลางกลางตรงกลางครับตรงกลางด้านบน
โอ้ยากแล้ว
เขาแคมป์
เขา เขาไปจาก
เขาวนอยู่กลางวะคะ
วนๆอยู่ตรงกลางครับ
เสียงหัวใจกระหึ่มมาก
เขียนไม่ขึ้น ตอนนี้แบบไปประตูทางประตูหน้า
อ๋อไฮเห็นออร่าแล้ว เออเจอไฮค่ะ เออ
เขาไม่ตามคุณไฮนะ
อัน
ใช่
น่าจะ
เขาตามผม
โซนเนี่ย
เขาเฝ้าค่ะ
โซนช็อต
ใช่
เออ
ทันไหมทันไหม ทันไหม
เขามาหาไฮเออไม่โดนเออโดน
ทัน
โอ้โห
แล้ว
มานี่
ฮะ
มาการแทนเลย
<laughs>
ฮะ
เหตุการณ์อะไรอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมผมเจ็บอ่ะ
ก็ลงจากฮุกไง
โดนคุณไฮกระแทกเมื่อกี้
อะ
อ๋อ นับด้วยเหรอโดนคอมโบได้เหรอ
แบบ แบบนี้ก็ได้เหรอะ
โดนแบบรวบได้
ได้ ผมกำลังวิ่งไปดึงถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด
อืม
เออ
เขาอยู่ใกล้
กลับมากลับมาไหมกลับมาไหม
ไม่
มาครับไล่ผมอยู่
โอเค
ผีไม่ชอบเลยปลิงมาชอนชัยตัว
อืม
เออ อุ้มไหมคะ
อุ้มครับ
เข้าเดิมเดี๋ยวไปเนี่ย
มาตรงกลางไหมคะ
อืมไม่ครับ
ว้า
มันจะหลุด
เก่งมาก
เขากำลังไปตรงกลาง
ข้างบนหรือข้างล่างคะ
ข้างล่างครับ
น่าจะข้างล่างครับ
เขาวิ่งขึ้นไป
ไปหาคุณไซค่ะ
ข้างบน
อ๋อเจอไฮค่ะ
อ่า
แต่ว่าตามรอยเท้าไฮอยู่กลางแมปค่ะ
ใต้ดินอยู่ห้องใต้สมุน
เอ๊ะ
ก็กลับมาหาผม
ตามไฮอยู่กลางแมปอ้าวเหรออ้าวไปละ ไฮวิ่งไปหาคุณไซค่ะ
วิ่งข้างบนฮะ คุณเชสระวังนะเจอนะ
ไม่เจอ ไม่คีย์บอร์ดเป็นไร
ผมมาผมมาผมมา
เลือกใคร
ตามเอด้า
เออไม่เห็นไฮ
เอาพุ่งติดเอาเรียบร้อยดิ ก็ฉีกดีรออะไรอ่ะ
เออคุณเชษอยู่ที่ไหนคะตอนนี้
เอ่อกลางแมปครับกลางแมป
โอเคค่ะ
โอ้โหไอเวนี่ รู้เหลี่ยมไม่ยอมพุ่ง
มาตรงนี้ไหม
ใช่ครับตรงนั้นแหละ
โอ้เขาเข้าด้านข้างนี่
โอ้ไม่
เฮ้ย
เอสเกิร์
เออกลับมา
เคยซ้ำผม
ใช่ซ้ำค่ะ ไล่คุณเชษอยู่ที่ไหนคะ
ผมวิ่งตามหลังคุณไฮอยู่
อ้าวเหรออ้าว
อ้าว
อ้าว
เออ
<laughs>
เขาลงไปข้างล่าง
ตามคุณเชษค่ะเมม
ขอร้องเลย
ไปหาคุณเชษต่อค่ะ เออโดนตันหน้าค่ะ ตามต่อ
โอ้ทันด้วย
โอ้ ไม่นะ โหแล้วฮุกอยู่นั่น โอ้ เสียใจคุณเจไทยขอโทษ
เยสเออ วันนี้เล่นแตงมากเลย
เข้ามาแถวๆเวลคัมนีออน
ให้ปั่นอยู่บ้านและสวนค่ะ
อยู่ห้องรีออส
เออ ใช่เขาเจอผม
เขาตามใครอยู่ไหมคะ
เขาตามรอยเท้าผมอยู่
ไม่นะ
โซนตัด
เออเขามาบ้านและสวนปั๊บจะเสร็จอยู่แล้ว โถ่เอ้ย ไม่ไอ้โดน ปั๊มบ้านและสวนจะเสร็จแล้วค่ะเขาไม่ทุบ อย่า โอ้ตามให้มาอยู่ค่ะ เออ ว้าเออ เออ หอขาวค่ะ เออ
กลับมาซ้ำเครื่องให้
ผมมา
โอ้โหมาเครื่อง
ไม่นะบ้านและสวนจะเสียเร็วไปเอาปั๊มก่อนแล้วกันค่ะคุณอิบุกิ
ยังโดนอีกเหรอ
ปั๊มบ้านและสวนจะเสร็จแล้วคุณไซไลท์อยู่ที่ไหนอ่ะ
อ่า ออฟฟิศครับข้างล่าง
อืม
โอ้โห
เขาไม่เตะเครื่องเลย
ใช่
อืมอยู่ใกล้ๆเลย
อยู่ออฟฟิศ
อืม ใช่ ไม่นะอยู่ไกลเกิน เขาพามาฮุกน่าจะฮุกกลางว่ะ
วันก่อนไปเจอ
เขาน่าจะโซน
อืม
แฮกคนหนึ่งอะแบบ เล่นสไตล์ของดำดินอะแฮก
อืม
ขอร้อง
เออหลุด
เออหลุด
เสียงใกล้จัง
ก็อยู่ข้างๆเราเนี่ยแหละ
<laughs>
เหลืออีกปั๊มเดียวค่ะ บวกเออไม่นะ
อ่าน อ่านอีก
อุ้มอุ้มยังอุ้มยัง
ยังครับยังครับ
ไปไปเอออุ้มแล้ว
คุณครับ
ไม่นะ
ก็วิ่งไปกลางแมปข้างล่าง
โอเคค่ะ
กลับมาหาผมไปเครื่องคุณยูกิ
อืม
เออไม่นะให้ไปช่วยคุณไซ
เครื่องจะเสร็จแล้วครับอีกประมาณ10%
อยู่ที่ไหนคะเครื่อง
อ่าคุณไฟน่าจะเห็นเมื่อกี้
ไม่ทุบเครื่องด้วยไง
เขาลงนะ
น่าจะกลับมาค่ะเออไม่กลับไปกลางแมปค่ะ มาปั๊มเสร็จค่ะ
เปิดประตูหลังออกชิวเลย
อ้าวเออบะหน้าเขาให้ เลือกคุณอ๋อมาหาไฮค่ะไฮพาขึ้นข้างบนไปกลางแมป ไม่มาค่ะ ไปหาคุณไซเหรอ
ไม่ครับ
เขามาดูประตูหน้าหรือเปล่านะ ผมว่าใช่ เออ
อยู่ประตูไหนคะ
เขาไปประตูหลังละเขาแดนมาดูประตูหน้าเมื่อกี้
ประตูหน้าเปิดยังคะ
อ๋อ ยังครับเขาเข้ามา
ตัวหลังเสร็จแล้วครับ
ไฮไปประตูหลังไฮไปประตูหลัง
โอเค เฮ้ยปิงดีจังนะ
เฮ้ย คำชมปะ
เอ่อนิดนึงนิดนึง
<laughs>
<laughs> เขาปิงดีหรือเขาแค่
โดนทีเดียวลง
โอ้
มีง้างไก่อะ
เปิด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  เปิด
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ระวังนะคุณหายเขาพุ่งมาแบกขึ้นหลังเลยนะ
ใช่
ใช่ เขาเข้ามานะเข้ามานะ
ไปค่ะไป
ครับ
<laughs>
<laughs>
อดแล้ว
เพราะ ถ้าโดนดันเข้าประตูก็คือยังออกไม่ได้ด้วย
พุ่ง
เก่งมากพวกเราเก่งมาก